สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะค่ะสำหรับวันนี้พึ่งก็มีสูตรดูแลสุขภาพเอามาฝากให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายที่ไม่ดีเลยนะเพื่อนๆเอาสูตรนี้ไปทำดื่มเลยนะคะทุกคนเพราะว่าสูตรนี้จะทำให้เอ่อระบบย่อยอาหารของเราดีขึ้นและก็ระบบขับถ่ายดีขึ้นและมันจะส่งผลทำให้หน้าท้องเราเนี่ยแบนนะคะทุกคนนะเพราะว่ามันถูกขับของเสียออกมาทุกวันทุกวันดังนั้นร่างกายเราจึงไม่ได้สะสมของเสียในร่างกายเนาะนะ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนนะโอเคค่ะสูตรนี้นะทำดื่มเวลาไหนก็ได้เช่นดื่มก่อนนอนหรือไม่ก็ไปดื่มตอนเช้าเอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยเลือกได้เลยค่ะวันละหนึ่งแก้วพอนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาสูตรนี้กันค่ะ ค่ะและนั่นก็คือขั้นตอนในการทำสูตรน้ำดีท็อกเพื่อสุขภาพลดพุงนะคะทุกคนสูตรนี้แน่นอนค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนทำดื่มก่อนนอนแน่นอนค่ะเช้ามาก็ขับของเสียออกพุงก็ยุบและถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่แบบว่าไม่สะดวกทำดื่มก่อนนอนก็ไปทำดื่มตอนเช้าได้เช่นทำสูตรนี้ตั้งแช่ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนพอตกเช้ามาดื่มแน่นอนค่ะมันก็จะไปกระตุ้นเรื่องระบบขับถ่ายให้ขับของเสียออกมาล้างสารพิษต่างๆออกมาดังนั้นมันจึงส่งผลให้พุงยุบนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะอีกรอบค่ะกางเกงตัวนี้จริงๆแล้วเพิ่งใส่ตลอดนะและนี่ก็คือผลงานของการดูแลสุขภาพของพึ่งนะคะ มันจึงทำให้พุงของผึ้งนี่ยุบนะคะทุกคนนะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจน้ำดีท็อกเพื่อสุขภาพลดพุงนะคะทุกคนทำดื่มได้เลยนะทำดื่มเอ่อแบบว่าอย่างน้อยสัก สี่ห้า วันก็ได้นะคะเอาที่เพื่อนๆสะดวกนะจากนั้นก็เปลี่ยนสูตรค่ะเพื่อนๆนะค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้แล้วยังไงก็เจอกับผึ้งในคลิปต่อไปว่าผึ้งเนี่ยจะไปหาสูตรอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันค่ะ